อาบหรือไม่อาบดี
นั่นละเดี๋ยวอาบเทละอัน
จะอาบหรือไม่อาบดีบอก แม่หน่อยอยากอาบน้ำแล้ว อยากอาบน้ำแล้ว แพนด้าแพ้ทุกที ยันเลยแพนด้า ยันออกไป เอื้อ
นั่นครับหนู สวัสดีค่ะ เราในช่องพลายทองคำนะคะ ไปไปไปนี่
ครับสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม
เป็นอย่างนี้เลยบ่
<coughs> เขาวางสันเลย พอ นี่หน่อยจะมาอาบน้ำให้ จอมซนครับจอมซนดู ตัวนี้ซนกว่าเขาเลยครับนี่ บาวนี่ชื่อฝรั่งนี่ ซนนะครับ
มาเดี๋ยวทีละตัว
ดูแพนด้าจะเป็นไง ลงกระมังไปแล้ว เฮ้ยเจ้านี้วิ่งอ้อมกระมังอยากลงแล้ว นี่บาวนี่ กำลังซนเลยครับเจออะไรขวางหน้ากัดอย่างเดียวโอ้โหบนหนาวบ่เยอะหน่อย ดูนะ ทีนี้เจ้าแพนด้าให้แพนด้า
โอ้หนาว
หนาวแล้วหนาวแล้ว
มันจะถูได้บ่นะ
โอ้ไม่ต้องไปถูดอก
เอาหมอเพิ่นบอกว่าให้ถู
เฮ้ยส่วนเจ้านี่ดู ไอ้ อันนี้ กัดอย่างเดียวครับนี่
หมอเพิ่นบอกว่าเอาถูอันตุ้มตุ้มมันโอ้
เดี๋ยวมันตกสะเก็ดมันก็ออกเองมัน
น้ำมันไหลบ่
เฮ้ย
อย่าเฝ้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ้านี้ห้าวมากเลยบอกอยากอาบน้ำเหมือนกันแล้ว เมื่อไหร่จะได้ลงกระมังกับเขานี่เอ้ยเอ้ยดู
โอ้ย
ดูดู นี่บอยนี่
ยาสระผมมันหน่อยโพด
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้กระโดดจะลงเองเลยครับโอ้ยอุ้ยจะกระโดดลงเองแล้วเอานี่เอาบอยนี่ขึ้นไปเลยลงไปเลย
บอกว่าทำไมไม่อาบให้เก้าด้วยก็ว่าอย่างนี้
เฮ้ยสำรวจดูก่อนว่า มันคืออะไร จะลงได้หรือเปล่า จะอาบหรือไม่อาบดี
นั่นละเดี๋ยวอาบเทละอัน
จะอาบหรือไม่อาบดีบอก แม่หน่อยอยากอาบน้ำแล้ว อยากอาบน้ำแล้ว ฮึบอยากอาบน้ำแล้วเอ้ยดูครับดูความพยายามดูความพยายามเดี๋ยวเวลาได้อาบจริงๆจะเป็นยังไงครับ ฮึบโอ้โหดู พยายามไม่รู้ว่าอิจฉาหรือว่าอะไรครับนี่ อิจฉายแนวเพิ่นว่าเพิ่นใบเทซะยังสัน
มันหนามันหน่อยเนาะ
อีนี่ล่ะว่าคนมึน
แน่แน่แน่
แพนด้าเป็นไงวะ แพนด้า เอ้ยโหห้าวมากเลยตัวนี้ตัวนี้ห้าวมากเลยอยากลงอ่างนะครับผมอยากลงอ่าง เมื่อไหร่จะได้อาบสักทีก็ดูไปแล้วนู่น
พอแล้วเนาะ
เราก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
เดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปฉีดวัคซีนนะหมอบอกว่าสักเว้นระยะสักอาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งก่อนแต่คงไม่วน เขามานานแล้วเนาะ
เราเพิ่งพาไปหาหมอไปกินยามานะ โอ้ยหน่อยอยู่ไม่อยู่ได้ลูกมัน เหมือน FC บอกเมื่อคืนดีใจด้วยนะผู้กองอ้วนบอกว่าดีใจด้วยนะได้ภาระเพิ่มอีกว่าอย่างนั้นนะ
ผู้กองอ้วนหรือใคร
กองอ้วน ดีใจด้วยนะได้ที่ได้ภาระเพิ่มว่างั้น เอาเสร็จจากไอ้ แพนด้าแล้วมาต่อที่บาวนี่นะครับยกออกมาพี่ในเพียงยี่
อันนี้มันอันนี้
ดูขี้ดื้อไหนอยากอาบน้ำปล่อยลงมึง ปล่อยลงมึงจะได้
แน่ ห้ามกิน แน่
หนาววะบัดที่นี่หนาววะ ทำเป็นห้าวทำเป็นห้าวอยากอาบน้ำอยากลงกระมัง เอาอยากออกแล้วทีนี้ <laughs> เอาอยากออกแล้วห้องนี้แล้ว เป็นยังไง
โอ้ย จับไปอยู่เครื่องหมด
เอาเจ้านี่ จอมพลังครับจอมพลัง
จับไปอยู่
จับมาอยู่แล้วยายหน่อยเอามาอยู่แล้วนี่เป็นยังไงอยากลงกระมังดีนักพอลงแล้วเป็นยังไง ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้ยยายหน่อย ได้ลูกน้อยมา เป็นพระไอ อย่างที่เขาว่าจริงๆแล้ว นะครับแต่ยังไงก็เราก็จะเลี้ยงดูแลอย่างดีนะพ่อแม่ FC เนาะมาก็ยังดีนะครับไปทำงานกลับมาก็ยังเห็นวิ่งมารับนะครับ
ยังไม่ทันไรเลยใช่ไหม
นี่ขนาดเพิ่งมาอยู่นะครับผมนี่ไปปลูกหญ้ามาวันนี้ก็ กลับมาก็วิ่งมาต้อนรับเลยนะครับ ว่า เหมือนกันไปเจ้าหลงเลยเจ้าหลงแต่ เจ้าหลงเหมือนกันนะเจ้าหลงนี่บอกไอ้หลงอาบน้ำนี่วิ่งเข้าป่าเลยนะไม่ให้จับเลย
ใช้วิ่งมาให้อาบใช่ไหม
ไม่ใช่วิ่งไม่ให้อาบนี่หลงนี่บอกอาบน้ำนี่วิ่งเข้าป่าเลยยังไงก็ไม่ให้จับต้อง เอาขนมมาล่อก็ ไม่ยอมนะเจ้าหลง คอยดูไอ้สองตัวนี้นะครับผมโตไปจะเป็นยังไง
เหมือนกัน
อู้เสียงไหม ตาลิตูนแท้ คือจะหนาวแห้งวะอยู่หน่อย หนาวแล้วหนาวแล้ว คือว่าอาบหนาล่างนายนี่
เอากระล่างละดิ
โอ้โห
ก็แหละว่าสิ
เดี๋ยวไป รอดูตอน
เพราะว่าอันนี้ยังไม่ตุ่ม
อาบเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับผมว่าเส
ไม่เยอะเหมือนแพนด้าเนาะ
ร็จแล้วทีนี้จะไป สู้กันหรือเปล่ากับไอ้แพนด้านะครับ
เพราะว่าแพนด้า
หลังจากอาบน้ำเสร็จเป็นยังไงห้าวอยากลงถัง
อุ้ยหนาวหนาว
อยากลงถังเป็นยังไง
หนาวหนาว
สั่นดิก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 เลย
หนาวค่ะหนาว
สั่นดิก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 เลยครับผมดู
หนาว
ดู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  ดู ดูไอ้เจ้าแพนด้าดูด้าตก
หนาวค่ะหนาว
นี่เฮ้ยเฮ้ย
หนาว
โอ้เสร็จ
เอาผ้าใส่ให้แล้วยังไม่อยากจะใส่อีกอย่าพึ่งลง
ดูครับ หนาวแล้วหนาวแล้วเอา
เหมือนวันนั้นเลย
วันนั้นก็หนาวอย่างงี้บ่
ใช่แต่วันนั้นพอมีเดทเนาะ
วันนี้ไม่ค่อยมีแดด โอ้หนาวแรงครับไอ้บาวนี่หนาวแรงครับดูไอ้เอาไปลงใส่ไว้กับแพนด้าดูดิ
หนาวหนาว
แพนด้าหงายท้อง <laughs> เอา เอาเอา เฮ้ย ดู ดู เอา โอ้
หยุดหนาวแล้ว
น่าสงสารมากเลยครับฮะ น่าสงสารมากเลยครับผมโอ้ยแต่ไอ้เบานี่เสื่อมตัวใหญ่พูดเนาะ เหยียบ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 เอาผ้าห่มมาไม่ได้เยอะหน่อย ผ้าห่มให้หน่อย
แล้วผ้าห่มให้ก็โอก
เดี๋ยวเพิ่มความอุ่นให้ก่อนนะเพิ่มความอุ่นต้องแจ็คซีมต้องเอาอันนั้นมาเป่า อย่างที่กระเป๋าผมนะ
เอาใดนะ
เป่าให้เพิ่มความอุ่นให้แล้ว
มันอุ่น
จังซีนี่ ให้มันอุ่นแล้วก็จังอันนี้โอ้นอนดู ดูแบบนี้เดี๋ยวไอ้ด้ายังจะไปกัดเขาอีกดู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  ดูโอ้ยเป็นด้าไป เอ้ย เออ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  เออเป็นด้าเป็นเลียให้ บอก
หยุดหนาวแล้วหยุดหนาวแล้วเขาว่า
เลียให้แห้งครับเลียให้แห้งเลยเช็ด ดู
เขาหยุดหนาวแล้วดิก็อาบก่อน
เป็นด้าอาบก่อนเช็ดก่อนหยุดหนาวแล้วโอ้โหดูอุ่นนอน เงียบเลยทีนี้เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ
หนีหนี
บอกแล้วว่าอย่าห้าวบอกแล้วว่าอย่าห้าว
จักลงกระมังเลงเอานู่นนู่น
บอกแล้วอย่าห้าว
เงี้ย
ทีนี้เงียบเลย
เพราะว่าหนาวหนาวหนาวพี่หยุดหนาวแล้วเขาว่า
ทีนี้เงียบเลย ทีนี้เงียบเลยครับดู
ยังไงพี่หยุดหนาวแล้ว
รู้ตัวไหนพี่รู้ตัวไหนน้อง <laughs> วันออกยังไม่รู้เลยว่าออกวันไหนเนาะ โอ้ นิ่งเลยครับทีนี้
เอาหลับแล้วหลับแล้ว
หลับทั้งคู่เลยโอ้โห
หลับแล้ว
ดู อุ่นแล้วหลับเลยทีนี้
ว่าหายหนาวสั่นอีกแล้ว
สังเกตดูดีครับผม ยังสั่นอยู่ยังสั่นอยู่ยังหนาวอยู่ จะไม่ได้ทาแป้งวันนี้
ไม่มีแป้ง
โอ้บ่มีแป้งไปเมื่อนั้นก็ไปซื้อมาสิ
ก็ลืม
โอ้ย
เดี๋ยวเอาไปฉีดยาก่อน
เดี๋ยววันไปฉีดยา
ค่อยไปซื้อแป้งมา
ยังไม่ได้ไปซื้อกรงมาเลยนี่พี่สุขใจนี่มาแล้วยังไม่ได้ไปซื้อกรงมาให้เขาเลย
ซื้อแถวนี้มีไหม
ไม่รู้ ตรงไหนมี
นั่นแหละแถวบ้านกระพู
อยู่บ่
ไม่รู้แล้วก็ไปดูวะเนาะ
หลับแล้วครับโอ้น่ารักมากเลยทีนี้
หลับแล้ว แต่หนูยังไม่มีแป้งทา อาบน้ำเสร็จหนูยังไม่มีแป้งทาเลย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่ FC ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักทองคำและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปเจ้า แพนด้าแล้วก็บราวนี่ด้วยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
เอาขึ้นมาแล้วพอมีแรงแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บบ๊าย่บาย ดูครับ อาบน้ำเสร็จเข้าที่นอน กัดกันละ หยอกกันละ แพนด้าแพ้ทุกที ยันเลยแพนด้า ยันออกไป เอื้อ เอาสู้กัน อึ๊บไอ้ด้า โอ้ยแพนด้าได้ยินเสียงยายน้อยลุกออกมาเลย โอ้โหเล่นเหนื่อยแล้วได้เวลากินแล้วครับผม
ลูกไม้ยายว่อนไม่ได้กินยังสีเลือดสวบเอาสวบเอา
โอ้โหดูแย่งกันกินเอาใครจะกินเก่งกว่ากัน โอ้โห
กินสู้เราไม่ได้หรอกพวกนี้ไปอยู่กับเราไม่ได้กินข้าว
ไอ้ ด้ากินเก่งกว่าไอ้แพนด้ากินเก่งกว่า
อยู่กับเราไม่ได้กินข้าวหรอก
น่ารักดีนะครับผม
ป่านนี้ว่าในจงมองนอนมองมันจะได้นอนมันจะไปพัก
นี่ก็ฝากด้วยนะครับผม